Krisana ทัวร์ยกล้อ ร่วมส่งเสริมเมืองศูนย์กลางด้านสุขภาพ และการท่องเที่ยวเชิงสุขภาพของประเทศไทยในเวทีโลก วันนี้ไปเที่ยวชมรีสอร์ทเพื่อสุขภาพแห่งแรกของประเทศไทย และต้นแบบของเอเชีย ที่ชีวาศรม อินเตอร์เนชั่นแนลเฮลท์รีสอร์ทชายหาดทะเลหัวหิน จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ที่สร้างขึ้นมาจากแรงบันดาลใจของคุณบุญชูโรจนเสถียรอดีตนักเศรษฐศาสตร์และนักการเมืองชื่อดังที่มีความเชื่อมั่นว่าสุขภาพที่ดีต้องควบคู่ไปกับสิ่งแวดล้อมที่สมบูรณ์และชุมชนที่แข็งแรง จึงได้เปลี่ยนสภาพจากบ้านพักตากอากาศส่วนตัวบนเนื้อที่ สิบเจ็ด ไร่ มาทำเป็นรีสอร์ทเพื่อการฟื้นฟูดูแลสุขภาพเป็นแห่งแรกของประเทศไทย ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสามสิบแปด จวบจนถึงปัจจุบันครับ สวัสดีครับคุณกฤษครับ
สวัสดีครับ
วันนี้ก็มาสัมผัสบรรยากาศชีวาศรมนะครับ ริมทะเลหัวหินฝั่งอ่าวไทย
ครับ
ชีวาศรมเนี่ยจะว่าไปแล้วก็ต้องเรียกว่าเป็นผู้มาก่อนการเรื่องของธุรกิจสุขภาพ สมัยก่อนเนี่ยเมื่อเกือบ สามสิบ ปีที่แล้วเนี่ยเรื่อง wellness ยังไม่มีใครรู้จัก
ตอนนั้นก็คุณบุญชูก็ไปเดินทางก็ไปเก็บเกี่ยวองค์ความรู้ต่างๆนะครับซึ่งยุโรปเองเนี่ยเขาก็มีความเชี่ยวชาญแล้วก็มีองค์ความรู้เนี่ยมาอย่างยาวนานก็ไปเอาสิ่งเหล่านี้มาแล้วก็เอามามองว่าส่วนประกอบที่สำคัญที่สุดของความเป็นไทยก็คือในเรื่องของคนไทยการส่งมอบการบริการหรือว่าไทยทัชที่จะต้องเอาไปให้กับนักท่องเที่ยวอันนี้ก็เลยกลายเป็นองค์ประกอบที่สำคัญนะครับแล้วก็ทั้งความรู้ที่เป็นลักษณะของสากลบวกกับความเป็นไทยในตัวตนหรือว่าเอกลักษณ์ของคนไทยนะเอาผสมกันให้อย่างกลมกลืนกันมาแล้วครับแล้วก็เกิดกันมาเป็นชีวาศรมเพราะฉะนั้นการเป็นผู้นำ
เออ
คือความสำคัญการเป็นผู้นำการที่เริ่มต้นก่อนและเริ่มต้นให้ถูกหลักด้วย
ใช่ใช่ใช่ เออ
เริ่มต้นให้มีมาตรฐานนั่นคือความสำคัญของการประกอบธุรกิจ
อ่าเข้ามาในบรรยากาศห้องพักมาแล้วครับ
ครับ
โอ้โหนี่รู้สึกสงบอยากพักผ่อน
ก็เป็นอะไรที่เราพยายามจะทำให้บรรยากาศเนี่ยมันมีความเป็นโคซี่สบายๆจะเห็นว่าการตกแต่งเนี่ยเป็นสีแบบพื้นๆนะครับอันนี้เราเพิ่งเรโนเวทเสร็จนะช่วงเวลานี้เราต้องปรับพื้นที่ใหม่นะครับเพราะฉะนั้นจะเห็นได้ว่าก็มีเรื่องของเทคโนโลยี
เออ เออ อืม ครับ
เรื่องของการดูแลในเรื่องของพลังงานซึ่งมันจะมีอุปกรณ์ที่เกี่ยวข้องเรามองไม่เห็นหรอกครับแต่อุปกรณ์เหล่านี้จะเป็นอุปกรณ์ในการดูแลไม่ว่าจะเป็นเรื่องหลอดไฟเรื่องของตัวเซ็นเซอร์ต่างๆที่จะปรับ
อ๋อ นี่หลอดไฟก็ถนอมสายตานะดูแล้วไม่แยงตาเนี่ย
ใช่นะฮะ แล้วก็เป็นเป็นหลอดเรื่องของสิ่งแวดล้อมด้วยนะครับเป็นหลอดปรับเปลี่ยนปิดได้เองหรืออะไรต่างๆตามจุดต่างๆจะมีเซ็นเซอร์ด้วยเพราะฉะนั้นตรงนี้คือความสำคัญคือแฝงไว้ด้วยแบบความสบายแต่จริงๆมีเทคโนโลยีอ่า
อ๋อ อืม ครับ
type นี้เราเรียกว่าไทย pavilion นะครับรูปแบบก็แน่นอนว่าเป็นเรือนไทยให้มีความรู้สึกว่าอยู่ได้มาประเทศไทยอยู่ได้มาอยู่ในพื้นที่แล้วก็อยู่ในห้องพักที่เป็นลักษณะของเรือนไทย
อ๋อ
ล่าสุดเอาล่าสุดเลยละกันนะครับเมื่อประมาณสักสองอาทิตย์ที่แล้วนะครับเป็นชาวฟิลิปปินส์มาครั้งที่เจ็ดสิบห้า
อุ้ยเจ็ดสิบห้านี่เขาต้องโอ้โหเขาต้องประทับใจแบบเหมือนกับยิ่งกว่าบ้านอีกมั้งเนี่ย
โอ้โห ใช่คือการดูแลสุขภาพเนี่ยเป็นเรื่องของชีวิตของเราในช่วงเวลาของชีวิตเราเกิดแก่เจ็บตายเป็น transition ของชีวิตของพวกเรานะครับเพราะฉะนั้นแต่ละช่วงชีวิตเนี่ยคุณสามารถจะมีสุขภาพที่แตกต่างกันแต่ถ้าคุณ
เออ เออ อืม
maintain หรือทำสุขภาพคุณให้ให้ดีอยู่ตลอดเวลานะครับคุณก็สามารถจะมีการใช้ชีวิตในรูปแบบที่เป็นสุขภาพตลอดช่วงชีวิตของพวกคุณได้
อืม ที่ผมเดาว่าเขาอาจจะมองเป็นการลงทุนไหมฮะคุณกฎฮะมาพักที่เนี่ยไม่ใช่แค่มาพักรีแลกซ์ธรรมดานะ
นี่คือนี่คือคำที่ถูกต้องนี่คือคำที่ถูกต้องการลงทุนที่ดีที่สุดก็คือการลงทุนให้กับตัวเองเรื่องของสุขภาพ
มันลงทุนเพื่อสุขภาพ อ่า อ่า
และยิ่งวันนี้โลกได้เข้าใจนะครับในเรื่องของวิกฤตการณ์ที่เกิดขึ้นคนยิ่งต้องเข้าใจอย่างนี้ลึกซึ้งมากขึ้นอีกประเทศไทยครับคือโอกาสที่สำคัญละนะครับตอนนี้ที่ทุกคนจะต้องหันมาช่วยกันนะครับสร้างธุรกิจส่งมอบความเป็นไทยของเราเนี่ยผสมผสานกับในเรื่องของการบริการด้วย
อืม อืม
อันนี้คือเสน่ห์
รีสอร์ทเพื่อสุขภาพชีวาศรม มีเป้าประสงค์เพื่อปรับเปลี่ยนวิธีการดำเนินชีวิตของผู้ที่เข้ามาใช้บริการให้มีสุขภาพดีอย่างสมดุล ทั้งร่างกาย จิตใจ และจิตวิญญาณ ผ่านการดูแลสุขภาพแบบองค์รวม หก ประการ ทั้งเรื่องโภชนาการ การออกกำลังกาย กายภาพบำบัด สปา แพทย์ทางเลือก และความงามครับ อ่าแล้วมามุมนี้แหมสีเขียวสบายตาสบายใจ
บริเวณนี้ทั้งหมดเนี่ยเราเรียกว่า Orchid Lounge ซึ่งเป็นพื้นที่ส่วนกลางนะครับคล้ายๆกับเป็นล็อบบี้ให้กับลูกค้าหรือว่าแขกที่มาใช้บริการได้ได้พักผ่อน นอกนั้นก็จะเป็นบริเวณที่เป็นสิ่งอำนวยความสะดวกในแผนกต่างๆที่เป็น modality ที่สำคัญไม่ว่าจะเป็นเรื่องของสปาแน่นอนว่าเป็นเรื่องที่มีความสำคัญในเรื่องที่เกี่ยวข้องกับจิตใจนะครับความผ่อนคลายไม่ว่าจะเป็นเรื่องที่เกี่ยวข้องกับอาหารซึ่งเดี๋ยวเราต้องไปดูเรื่องอาหารกันนะครับว่าอาหารมีมีคุณค่าอย่างไรไม่ว่าจะเป็นเรื่องที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของกายภาพหรือฟิตเนสไอเนี้ยก็จะเป็นเรื่องที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของร่างกายเรากายภาพของเรานะครับนอกนั้นก็จะเป็นในเรื่องที่เกี่ยวข้องกับความงามนะครับในเรื่องของ aesthetic เราก็จะมีคลินิกชื่อว่านิรันลดานะครับก็ดูแลในเรื่องของความงามคุณผู้ชายคุณผู้หญิงที่เข้ามาที่ชีวาศรมก็สามารถจะดูเรื่องสิ่งเหล่านี้ได้ด้วยเห็นไหมครับแล้วก็จะมีเรื่องของ
อืม
holistic holistic ก็เป็นองค์ประกอบสำคัญในเรื่องของจิตใจมีกิจกรรมที่เป็นการบำบัดต่างๆหลายรูปแบบเลยที่อยู่ในชีวาศรมเนี่ยนะครับก็เป็นองค์ประกอบทั้งหมดหกองค์ประกอบละที่จะเป็นการส่งมอบการบริการให้กับลูกค้าที่มาที่ชีวาศรมได้
ชีวาศรม อินเตอร์เนชั่นแนลเฮลท์รีสอร์ทริมทะเลหัวหิน จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ ร่วมขับเคลื่อนประเทศไทยสู่เป้าหมาย เมืองศูนย์กลางสุขภาพนานาชาติ ส่งเสริมและรองรับธุรกิจการท่องเที่ยวเชิงสุขภาพของประเทศไทยในเวทีโลกครับ
Here in Thailand, the land of the free, from mountains to sea, Is for everyone. In the place where dreams have begun, reach for the sun and rise to the sky. To all the people we